โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร เกรียนตลาดหุ้น ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมานั้น เกิดกรณีที่ประธานาธิบดีทรัมป์ของอเมริกาประกาศว่าจะเพิ่มภาษีนำเข้าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จาก แปด ประเทศในยุโรปที่เป็นสมาชิกนาโตที่คัดค้านการยึดเกาะกรีนแลนด์จากเดนมาร์ก แต่ประเทศทั้ง แปด รวมถึงสมาชิกนาโตกลับประกาศสู้และส่งทหารจำนวนหนึ่งเข้าไปที่เกาะ นั่นทำให้หุ้นอเมริกาตกลงมาหลายเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตาม สุดท้ายในที่ประชุมประจำปี World Economic Forum ที่เมืองดาวอส ทรัมป์ได้ประกาศถอย และบอกว่าจะไม่ยึดด้วยการใช้กำลัง และงดที่จะเพิ่มภาษีที่ประกาศไว้ ซึ่งก็ทำให้หุ้นขึ้นทันทีทั่วโลก สิ่งที่ทรัมป์ทำนั้น ที่จริงเป็นสิ่งที่เขาทำมาตลอดตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งประธานาธิบดีของอเมริกาสมัยที่สองในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือการประกาศนโยบายและพูดข่มขู่ให้ประเทศต่างๆที่เป็นคู่กรณีทำในสิ่งที่จะทำให้สหรัฐได้ประโยชน์ เช่น เรื่องของภาษีนำเข้าสินค้าของอเมริกาที่มีการเพิ่มขึ้นมหาศาล ในขณะที่สินค้าส่งออกของอเมริกานั้นได้รับการลดภาษีจนแทบเป็นศูนย์ในบางกรณี เป็นต้น นอกจากนั้นก็ยังมีประเด็นและเรื่องราวอีกมากที่เขาได้ไปเกี่ยวข้องและได้พูดในแบบที่เราไม่เคยได้เห็นในประธานาธิบดีคนก่อนๆ ลักษณะที่ทรัมป์ทำนั้น ถ้าใช้คำแสลงของไทย หลายคนคงน่าจะได้ตรงกับคำว่า เกรียน ซึ่งเราใช้กันมานานพอสมควร และโดยเฉพาะในสื่อดิจิตอลที่อ้างถึงคนที่ก้าวร้าว ชอบใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล ก่อกวนสังคม สร้างความเดือดร้อนหรือความรำคาญให้แก่ผู้อื่น ไร้ความยั้งคิด ขาดการควบคุมตนเอง มักใช้คำหยาบ เรียกร้องความสนใจ ชอบสร้างประเด็นหรือความขัดแย้ง สร้างความวุ่นวายหรือทำตัวไม่เหมาะสม และทั้งหมดนั้นก็คือนิยามของคำว่าเกรียน ที่คนทำมักจะต้องมีพลังอำนาจในทางใดทางหนึ่ง ในแวดวงการเมืองระดับโลกนั้น คนที่เข้าข่ายเกรียนนั้น นอกจากประธานาธิบดีทรัมป์แล้ว แน่นอนว่าต้องรวมถึงประธานาธิบดีปูตินที่อาจจะไม่ได้พูดมากเท่ากับทรัมป์ แต่ความเกรียนคงไม่แพ้กัน เพราะการส่งกองทัพออกไปยึดยูเครนเลย รายต่อมาก็คงเป็นคนอย่างคิมจองอึนที่ทดลองหรือซ้อมยิงขีปนาวุธเฉียดเพื่อนบ้านเป็นประจำ ซึ่งสำหรับผมแล้วดังกว่าคำพูดและเกรียนยิ่งกว่า ความเกรียนหรือคนที่เกรียนนั้นมีในทุกวงการ โดยเฉพาะในยุคสังคมดิจิตอลที่คนสามารถจะพูดอะไรก็ได้ผ่านสื่อสังคมที่เปิดกว้างที่สุด ในขณะที่คนพูดอาจจะไม่ต้องเปิดเผยตัวตนก็ได้ ดังนั้นเราจึงพบว่ามีเกรียนอยู่ในทุกวงการ และก็แน่นอนรวมถึงในตลาดหุ้นและการลงทุน ซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่คึกคัก ต่อสู้ แข่งขันเอาเป็นเอาตาย มีการใช้กลยุทธ์ที่ซับซ้อน โกหกหลอกลวงไม่แพ้ในวงการเมือง ทั้งในระดับโลกและประเทศ ว่าที่จริงสำหรับผมแล้ว ความเกรียนของทรัมป์เองนั้น จริงๆแล้วเกี่ยวข้องกับตลาดหลักทรัพย์อยู่ไม่น้อย สิ่งที่ทรัมป์ทำหรือพูดส่วนใหญ่แล้วสุดท้ายก็มักจะกระทบไปถึงตลาดหุ้นและตลาดการเงินมากพอๆกับการเมือง เพราะการเมืองนั้นกระทบกับเศรษฐกิจและตลาดหุ้นแทบจะแยกกันไม่ออก ดังนั้นถ้าใครจะบอกว่าทรัมป์เป็นเกรียนตลาดหุ้น ผมก็คิดว่าไม่ผิด และนักลงทุนทุกคนต้องคอยติดตามว่าเขาจะทำหรือพูดอะไรที่จะกระทบกับตลาดและหุ้นที่เราอาจจะถืออยู่ด้วย นี่ก็นำมาสู่ประเด็นหลักที่จะพูดในบทความนี้ นั่นก็คือเกรียนตลาดหุ้น ที่นักลงทุนจะต้องรู้จักและเข้าใจ เพราะเกรียนตลาดหุ้นอาจจะทำให้นักลงทุนเดือดร้อนได้ เพราะเขาอาจจะทำให้เราเข้าใจผิด หลอกลวงหรือข่มขู่ให้เรากลัว และทำอะไรที่เป็นผลเสีย ในขณะที่เกรียนได้ประโยชน์ อาจจะในทั้งด้านการเงิน หรือชื่อเสียงที่อาจจะนำไปสู่ผลประโยชน์ในภายภาคหน้าได้ มาดูกัน เกรียนในตลาดหุ้นแบบแรกก็คือ การปั่นหรือการเชียร์หุ้นแบบไร้เหตุผล หรือข้อมูลมาสนับสนุน พฤติกรรมของเกรียนกลุ่มนี้มักจะโพสต์ข้อความที่ดูสดใสเกินไปมากสุดๆ หรือไม่ก็ดูแย่อย่างหนัก โดยที่ไม่มีเหตุผลหรือหลักฐานชัดเจน เช่นคำพูดแบบรับประกันโตขึ้นเป็นสิบเด้งแน่นอน หรืออีกด้านหนึ่งก็อาจจะบอกว่าสุดท้ายหุ้นหรือหลักทรัพย์นั้นก็จะต้องกลายเป็นศูนย์แน่ๆ อาจจะเพราะมีเหตุการณ์ร้ายแรงระดับสงครามโลกครั้งที่สาม แต่ไม่ว่าจะเป็นทางไหนคนพูดก็จะหายตัวไปเมื่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือใกล้เคียงกับสิ่งที่กล่าว เกรียนปั่นหุ้นนั้นมักจะใช้กลยุทธ์ระยะสั้นประเภทลากขึ้นไปเชือด คือปล่อยข่าวแล้วก็กวาดซื้อหุ้นจำนวนมากอย่างรวดเร็ว ซึ่งทำให้ราคาหุ้นพุ่งขึ้นไปแรง ซึ่งก็ทำให้นักเก็งกำไรอื่นซื้อหุ้นตาม ดันราคาให้วิ่งขึ้นไปอีกมาก พร้อมกับปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นมหาศาล เปิดโอกาสให้คนปั่นหุ้นปล่อยของ หรือเทขายหุ้นออกไปจนหมดในราคาที่ทำกำไรได้มหาศาลในเวลาอันสั้น และนี่ก็คือกลยุทธ์ที่ใช้กันมาก ในยามที่ตลาดหุ้นโดยรวมคึกคักเป็นกระทิง เกรียนแบบที่สองก็คือ การสร้างความรู้สึกกลัว ความไม่แน่นอน และความสงสัยในหมู่นักลงทุน ซึ่งจะทำให้เกิดแพนิคและความสับสน อาจจะโดยการปล่อยข่าวลบรุนแรง บางอย่างที่ไม่เป็นจริง เช่น บอกว่าบริษัทกำลังมีปัญหา ไม่สามารถใช้หนี้เงินกู้ที่ถึงกำหนดชำระ อาจจะอ้างด้วยว่ามาจากคนวงในที่เชื่อถือได้ เพื่อให้คนฟังเชื่อ เกรียนแนวสร้างความกลัวนั้นสามารถทำกำไรได้ โดยเฉพาะการขายชอร์ต และมักจะทำได้ง่ายในยามที่ตลาดโดยรวมกำลังตกลงในภาวะตลาดหมีที่สังคมนักลงทุนมักจะหวั่นไหวกับทุกสิ่งที่เป็นลบอยู่แล้ว เกรียนแบบที่สามคือการรักษาตำแหน่งและจุดยืนของตนเองแบบหัวชนฝา นี่ก็คือคนที่มักโจมตีใครก็ตามที่มีจุดยืนหรือความคิดที่แตกต่างจากตนเอง พวกเขาจะไม่สนใจหรือรับฟังอะไร รวมถึงข้อมูลการศึกษาที่ย้อนแย้ง หรือตรงกันข้ามกับสิ่งที่ตนเองเชื่อ หรือไม่ก็เฉไฉไปเรื่องอื่น เมื่อถูกพิสูจน์ว่าความคิดของตนผิด เกรียนแบบนี้มักจะชอบพูดว่าคุณแค่ไม่เข้าใจธุรกิจ หรือต้องดูกันต่อไปยาวๆ เป็นต้น เกรียนแบบที่สี่คือเกรียนหาแสง หรือเกรียนที่เรียกร้องความสนใจหรืออยากดัง อยากเป็น somebody นี่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการหาผลประโยชน์หรือทำกำไรในระยะสั้น พฤติกรรมของเกรียนก็คือการโพสต์หรือสัมภาษณ์การทำนาย หรือคาดการณ์ที่สุดโต่ง หรือมีดราม่าเป็นประจำ พวกเขามักจะชอบอ้างว่าผมเคยบอกแล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้น เห็นไหมล่ะ โดยที่ไม่ได้มีการพิสูจน์ หรือมีข้อมูลอ้างอิงชัดๆ ไม่รู้ว่าบอกตอนไหน นอกจากนั้นก็มักจะชอบพูดถกเถียงไม่มีสิ้นสุด เพื่อที่จะยึดครองกระทู้พูดคุยไว้คนเดียว เกรียนแบบที่ห้าคือแบบเจ้าลัทธิหรือเจ้าหลักการที่คอยโปรโมทความเชื่อแต่ไม่ใช่ผลตอบแทน นี่คือคนที่มองหุ้นเป็นเหมือนกับศาสนาและปฏิเสธเรื่องของการวิเคราะห์เพื่อประเมินมูลค่าพื้นฐานที่แท้จริง ไม่พูดถึงผลตอบแทนและความเสี่ยงของหุ้นหรือพื้นฐานและความสามารถทางการแข่งขันของธุรกิจ เกรียนแบบนี้ชอบพูดอะไรที่เป็นคล้ายๆปรัชญา เช่นนักลงทุนที่มีศรัทธาในหลักการลงทุนแบบ เอ็กซ์ เอ็กซ์ จะไม่มีวันขายหุ้น เป็นต้น เกรียนแบบสุดท้ายคือแบบที่หกที่จะพูดถึงอาจจะเรียกว่าเป็นเซียนหุ้นจอมปลอม นี่ก็คือคนที่ดูเหมือนว่าเป็นเซียนหุ้นที่น่าเชื่อถือและทุกคนยอมรับและมักจะถูกขอความเห็นเป็นประจำ เกรียนเหล่านี้มักจะใช้คำพูดที่เป็นภาษาวิชาการที่เป็นภาษาอังกฤษพร่ำเพรื่อ เพื่อที่จะฟังดูฉลาดหลักแหลม ชอบอธิบายทฤษฎีหรือหลักการซับซ้อน ฟังดูจะรู้สึกมึนงง ไม่ชัดเจนโปร่งใส แต่เวลามีคำถามเฉพาะก็จะพยายามหลีกเลี่ยง บางทีอาจจะใช้แนวแบบนักลงทุนสถาบันมืออาชีพจะรู้ดี เพื่อที่จะบอกว่าอย่าถามเพราะคุณไม่เข้าใจหรอก หรือเชื่อผมเถอะผมทำแบบนี้มานานแล้ว เป็นต้น ทั้งหมดนั้นก็คือเรื่องของเกรียนในตลาดหุ้นที่นักลงทุนควรจะรู้และเข้าใจและตั้งรับอย่างรู้เท่าทัน เพราะเกรียนเองบ่อยครั้งพูดเพื่อผลประโยชน์แก่ตนเอง ไม่ได้เป็นการให้ความรู้หรือความเข้าใจแก่คนฟังจริงๆ ถ้าเราฟังมากๆ แทนที่จะดีเราอาจจะกลายเป็นเหยื่อได้ อย่างไรก็ตาม เส้นขีดว่าอะไรหรือแบบไหนคือคำพูดระดับไหน ถึงจะเข้าข่ายว่าเป็นเกรียน บางทีก็เป็นเรื่องยาก โดยเฉพาะสำหรับคนที่ไม่ได้ขี้สงสัย หรือที่เรียกว่า skeptical จริงๆ หรือคนที่ยังใหม่ในวงการลงทุนจริงๆ ที่ไม่รู้ว่าตลาดหุ้นมีเกรียนอยู่ไม่น้อย ดังนั้นคำแนะนำของผมก็คือ เราต้องหัดเป็นคนขี้สงสัยไม่เชื่ออะไรง่ายๆ แม้ว่าทุกอย่างจะดูชัดหรือ obvious จริงๆ ว่าเขาเป็นนักลงทุนที่แท้จริงที่ไม่เป็นเกรียน โดยส่วนตัวผมเองนั้น ผมรังเกียจพฤติกรรมเกรียนมาโดยตลอด และพยายามหลีกเลี่ยงไม่ทำมัน แต่พอนึกดูอีกที ผมเองก็อาจจะไม่รู้ตัวเหมือนกันว่า ผมเป็นเกรียนหรือเปล่า ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร